3อย่างเนี้ยเราทำไงเรามีวิธี balance ยังไง
จริงๆ ยากมากเลยนะ แบบ ยิ่งช่วงปีสี่ ช่วงปีสี่เนี่ยเป็นช่วงที่แบบเหมือนเรามีโปรเจกต์จบใช่ไหม
อืม
มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบโปรเจกต์ใหญ่ แล้วเราแบบต้อง put effort กับมันค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามจะแบบ blend ทั้งสองอย่างเนี้ยให้มันสามารถทำไปพร้อม ๆ กันได้
อืม
คอนเทนต์ช่วงนั้นก็เลยจะเป็นคอนเทนต์ที่ มันไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้ต้องเอาเวลาไปเพื่อแบบทำคอนเทนต์นี้โดยเฉพาะขนาดนั้น
อืม
ก็จะเป็นคอนเทนต์นี้แบบ เช่นพวกแบบว่า get ready with me ไปเรียนอ่ะอันนี้จะเยอะแบบถ่ายตอนเช้าแล้วแบบอ่ะก็ไปเรียนต่อ หรือแบบเป็น vlog เป็น uni vlog อะไรเงี้ยไปเรียนด้วยกัน แล้วก็ ก็ให้การตัดคลิปเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเรา
อืมอืมเรียก
เออเป็นอย่างนั้นไป
เรียกว่าช่วงพักผ่อนก็ยังจะทำงานอยู่
ถูก รถติดกลับบ้านอย่างเงี้ยก็นั่งตัดคลิปไปเออส่วนแบบตอนเรียนก็คือแบบอ่ะทำเต็มที่ให้มันจบในคลาสหรือแบบตอนทำโปรเจกต์ก็แบบให้มันจบตรงนั้น
ครับ อื มๆๆๆ
พอเสร็จแล้วเราจะได้มีเวลาไปทำอย่าง
อ๋อ